เปิดศึกเดือด กลางไลฟ์ หน่วงทอ อาร์ต พศุตม์ปะทะ อั้มอิราวัต อาร์ต พศุตม์ฟาดเดือด ลั่น ที่กอบสุข ผู้มีพระคุณคนเดียว ท้า อั้มอิราวัต ปม พระเอกกล้ามโต กลางไลฟ์ หน่วงทอล์ค ข่าวเด่นวันนี้ ศึกเดือดในโลกโซเชียลที่กำลังลุกลาม เมื่อพระเอกหนุ่มกล้ามแน่น อาร์ต พศุตม์บานแย้ม ออกมาประกาศชัดกลางสื่อว่า ผู้มีพระคุณของเขามีเพียงหนึ่งเดียว พร้อมสวนกลับแบบไม่ไว้หน้าใครถึง อั้มอิราวัต อดีตหมอคนดังที่เพิ่งจุดประเด็นร้อนกลางโซเชียล รายงานข่าวระบุว่าต้นเรื่องของดราม่านี้เริ่มต้นจากโพสต์หนึ่งของ อั้มอิราวัต ที่พูดถึง พระเอกกล้ามโต โดยไม่ระบุชื่อทำนองว่าเคยได้ดี เพราะบารมีของผู้ใหญ่ในวงการเคยยืมเงินค่าดาวบ้าน แต่กลับไม่ยื่นมือช่วยเหลือเมื่อผู้ใหญ่คนเดิมกำลังลำบาก แถมยังโทรไปนินทาว่าร้ายจบโพสต์ด้วยประโยคแสบๆคันๆว่า คนเนรคุณคนไม่มีวันเจริญ แม้จะไม่ได้เอ่ยชื่อโดยตรงแต่แฟนคลับและชาวเน็ตบางกลุ่มก็เริ่มพุ่งเป้าไปที่ อาร์ต พศุตม์ เนื่องจากเข้าข่าย พระเอกกล้ามโต แถมยังเคยมีข่าวพัวพันกับบุคคลในวงการบันเทิงหลายคนในอดีต อาร์ตจึงไม่รอช้า โพสต์สวนกลับทันที พร้อมแนบภาพและข้อความแบบตรงไปตรงมาโดยเขายืนยันว่า พี่กอบสุข คือคนเดียวที่เขานับถือและให้ความเคารพในฐานะผู้มีพระคุณในวงการบันเทิงไม่มีคนอื่นและไม่มีใครมีบุญคุณถึงขั้นที่กล่าวอ้าง โพสต์ไม่มีชื่อผมแล้วคุณมาตอบเพื่ออะไร คำถามเจ็บจากอาร์ต พศุตม์ แต่ที่ทำให้เรื่องราวบานปลายยิ่งกว่าเดิมคือคำถามกลับที่เขายิงใส่ อั้มอิราวัต อย่างจังว่า โพสต์ที่คุณแชร์ไม่มีชื่อผมแล้วคุณออกมาโพสต์ตอบเพื่ออะไร หรือจริงๆแล้วมันคือเรื่องของคุณเอง คำถามนี้กลายเป็นประเด็นให้โซเชียลหยุดคิดและตั้งคำถามกลับไปยังต้นโพสต์ว่าจริงหรือไม่ที่มีเจตนาเจาะจงและถ้าไม่ใช่ทำไมต้องตอบโต้ด้วยท่าทีร้อนแรงขนาดนี้ อาร์ตยังไม่หยุดแค่คำถามนั้นแต่ยังเปิดประเด็นถึงพฤติกรรมซ้ำๆของอีกฝ่ายว่า ชอบพูดถึงเรื่องของคนอื่นชอบพาดพิงชอบวิจารณ์ในสิ่งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตนเอง จนกลายเป็นคำถามในใจใครหลายคนว่านี่คือการหวังสร้างกระแสหรือเป็นการระบายความขุ่นข้องใจในอดีต ไฟสงครามโซเชียล ใครคือคนต่อไปที่ถูกลากเข้าดราม่า งานนี้แฟนๆต่างแบ่งออกเป็นหลายฝั่งบ้างก็เห็นใจ อาร์ต ที่ถูกโยงโดยไม่จำเป็นขณะที่อีกฝั่งมองว่าการออกมาโต้กลับแบบดุเดือดก็อาจสะท้อนถึงความจริงบางอย่างที่อยู่เบื้องหลัง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทั้งสองคนมีประเด็นที่โยงใยกันในโลกออนไลน์และดูเหมือนว่าครั้งนี้ดราม่าจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเพราะเริ่มมีบุคคลที่สามถูกเอ่ยถึงและอาจมีชื่อเสียงในวงการเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องนี้จึงยังไม่จบง่ายๆ ใครกันแน่ที่พูดความจริง ใครกันแน่ที่มีเจตนาแอบแฝง และใครจะเป็นคนต่อไปที่ถูกลากเข้ามาในดราม่าครั้งนี้ ติดตามกันให้ดี เพราะไฟยังไม่มอดและอาจลุกลามจนกลายเป็นดราม่าระดับชาติ ได้เวลาฟังเสียงจากทุกคนในคอมเมนต์แล้วมาดูกันว่ามีอะไรเด็ดๆบ้าง คอมเมนต์แรกกล่าวว่าไม่เกี่ยวข้องแล้วพูดทำไมมมม คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าใครอยากจะเชียร์คนชนะก็เชียร์ไป แต่เราจะรอดูคนเสียตั้งตอนจบ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าหมอฟ้องเขาชนะแต่จากนี้คนจะไม่เข้าคลินิกหมอแต่จะไปอุดหนุนอาร์ตช่วยเขาให้ดังมีกินไปอีกเป็นหมอ แต่ทำแบบนี้จรรยาบรรณแล้วใครจะกล้าไปใช้บริการคลินิกหมอละเนี่ย ความน่าเชื่อถือตรงไหนไปแซะเขาก่อนไม่แม้ไม่รับสักอย่างแต่จะฟ้องเงินเขาพนะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าก่อนหยิบข้อกฎหมายมาใช้หยิบศีลธรรมในใจมาใช้ก่อนถูกผิด รู้ดีแก่ใจกฎหมายจะเป็นเกราะป้องกันไม่ใช่เอาไปใช้รังแกคนอื่นแล้วอ้างว่าตนเก่งกฎหมายแฮชแท็กกมปกป้องความถูกต้องแฮชแท็กเครดิตทนายไพศาลก๊อปมา คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าการเขียนถึงบุคคลอื่นแล้วชอบทำคือไม่ใส่ชื่อแต่คนก็มองออกว่าเป็นใครพอเขาจับได้ก็แถไปเรื่อย ยังมาอ้างว่ารู้จักกัน แต่ก็ก่อเรื่องทำให้เขาเสียหายไปก่อนแล้วที่ที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองแถมไม่ตรวจสอบให้แน่ชัดเสียก่อน คอมเมนต์นี้กล่าวว่าทีมอาร์ต คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าทีมอาร์ตตด คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าคุณหมอพูดแถไปเรื่องหาว่าเขาร้อนตัวการที่คุณบอกว่าคุณพจน์ไปยืมเงินพระเอกคนหนึ่งแล้วพระเอกคนนี้ให้ยืมแสนหนึ่ง ก็ตรงกับคุณอาจละแล้วบอกว่าพระเอกคนนี้ไปเล่าให้ผู้ใหญ่ในวงการฟังคุณอาจก็บอกว่าเอาไปเล่าให้ผู้ใหญ่ฟังก็ตรงละอีกหนึ่งบอกว่าซื้อทองแจกเงินลูกน้องซื้อรถก็ตรงเขาหมดจะไม่ให้เขาคิดว่าคือเขาได้ไงแค่อย่ามาแถว่าเขาร้อนตัวเอง แล้วการที่คุณเล่านิทานมาแล้วคนที่อ่านเขาชี้เป้ากันไปที่ใครคนหนึ่งเขาก็เสียหายเขาก็ต้องเดือดร้อนแล้วข้อเท็จจริงที่เล่า มันไม่ใช่ความจริงทั้งหมดเขาก็ออกมาอธิบายในมุมเขาลูกผู้ชายกล้าด่ากล้าแขวะเขาก็กล้ารับค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าแค่คุณโพสต์แล้วคนอื่นเข้าใจว่าเป็นเขาเขาเสียหายค่ะคุณ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าทีมพระเอกกล้ามโตค่ะ คอมเมนต์นี้กล่าวว่าหมอปิดคอมเมนต์เปิดให้เฉพาะคนที่ติดตามเท่านั้นเห็นอวยกันใหญ่มีหน้าละหมอถึงเหลิง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าที่มาของคำว่าแฮชแท็กหัวหมอหรือเปล่าคะ คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าแถจนเลือดสาดฝีข้างแล้วหมอ คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าในมุมกฎหมายหมออาจจะชนะ แต่ในมุมทางสังคมหมอแพ้ยับแน่ๆคอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าที่มาของคำว่าหัวหมอจากหมอจริงๆเนี่ยแหละ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าปี่พดอู้ว่าหมอหมอมานี่กำปี่มีเรื่องจะอู้ฮื้อฟังอู้นี่หายนี่เนื้อหมอกำนี้ฉิบหายบรรลัยเกิดจากคนฟังมาเขียนให้คนรู้ทั้งประเทศ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าอาร์ตคะสู้สู้ค่ะ คอมเมนต์นี้กล่าวว่าปลาไหลเรียนเก่งจนเป็นหมอ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทีมอ่านคอมเมนต์ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าสงสารพี่หน่วงจังค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคุณหนุ่มหล่อจริงๆน่าหน้าเด็กมาก คอมเมนต์นี้กล่าวว่าทีมอาจจ้า คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าหน้าเฟซพี่หมอเช้านี้แกโพสต์ประกาศชัยชนะหรือยังคะใครที่ยังไม่โดนบล็อกช่วยบอกที คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าหนึ่งก็มันฟังมาจากคนคนเดียวกันสองเรื่องก็เรื่องเดียวกันจากต้นเรื่องคนเดียวสามจากแซดต้นเรื่องพี่พจน์เดียวแล้วมันจะไม่ใช่อาร์ตได้ไงสี่แซดที่อาร์ตคุยกับพี่พจน์คือหลักฐานห้าพี่หมอก็ฟังเรื่องนี้มาจากพี่พจน์หกแล้วมันจะไม่ใช่อาร์ตได้ไงแฮชแท็กอย่าแท้ค่ะพี่หมอ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าทีมพจน์หอแต๋วแตก คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าทีมพจน์หอแต๋วแตก คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าหมอหน้าเปลี่ยนทุกรูป หน้าจริงคือแบบใด คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าถึงผมจะไม่ใช่หมอสิวแต่ก็ช่วยทำให้คนหายหิวมานักต่อนักแล้วกล้วยพร้อมส่ง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเชื่ออาร์ตเพราะโดยส่วนตัวเข้าใจมาตลอดว่าเขาหมายถึงอาร์ตความเชื่อด้วยเหตุด้วยผลที่มันตรงกับอาร์ตครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าถ้าผมมีตังแบบหมอนะแล้วเขามีบุญคุณกับผมนะแสนเดียวผมควักให้เลยผมไม่มาเอามาด่าให้หรอกเพราะเราไม่รู้หรอกหรือตื้นหนาวบางของคนที่เรากำลังพูดถึงเขามีจริงไหมเขาอาจจะลำบากอยู่ได้แต่การที่เขาแจกเงินลูกน้องมันคือการซื้อไอใจให้ลูกน้องตั้งใจทำงานมันคือนัดที่มันคือกำลังใจเราอาจจะมีน้อยแต่การให้อย่างนั้นมันคือการซื้อใจเพื่อให้เขาทำงานด้วยใจแบบนี้ผมเป็นคนหนึ่งนะที่อ่านทั้งหมดฟังมานั่นแหละต้นผมก็จบที่คุณหมอเจาะจงไปที่คุณอาจเรื่องมันไม่มีอะไรเลยจริงๆนะคุยแบบลูกผู้ชายจบวินวินแยกย้า ยอ คอมเมนต์นี้กล่าวว่าถ้าไม่หิวแสงแต่แรกก็คงไม่ต้องมีกรณีหิวเงินตามมา ฟังอะไรมาก็ไม่ควรเอามาแตกแขนงไร้สาระหยิบฉวยเอาแต่พลังลบมาโพสต์ลงร้อนรนเดือนร้อนแทนคนอื่นเกินความจำเป็นแล้วใช้เป็นข้ออ้างว่ารักเคารพมากสติเข้าวุฒิภาวะข้ารักมากเคารพมากถ้ารู้ว่าเขาเดือดร้อนเงินทำไมไม่ให้เขายืมไปละจะได้จบจบเป็นการแสดงความรักในแค่นี้คิดเองไม่ได้เนอะ แต่คิดได้กับสิ่งที่ไปสรรหาคำมาโพสต์มาแขวะมาแซะเขา